ก็เสียใจครับว่าป้องกันที่3ไม่ได้
เซตที่3
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
หลุดเองครับไม่นิ่งพอทำให้ฝ่ายตรงข้าม
ได้ set point ก่อนด้วย
ใช่ยัง ผิดพลาดเองเลยเสีย
ตอนนั้นคือผิดพลาด เรื่องอะไร บอลแรกหรือว่าบอลรุก
น่าจะ side out ไม่ค่อยดี ก็เลยทำให้ทีมแพ้
ครับ แล้วพอกลายเป็นเซตสี่ โอ้งานยากเลยคราวนี้
ใช่ก็ขาดความมั่นใจไปเพราะว่า แทนที่จะเก็บเซตได้แต่ทำไม่ได้ก็เลยแบบ เสีย กดดันตัวเองเลยเล่นไม่ได้
ก็ถือว่ากดดันตัวเองในเซตที่4ด้วย
ใช่
นะครับก็ ฝากอะไรถึงแฟนๆของพิษณุโลกวีซีนะครับวันนี้มาเชียร์กันเยอะเลย
ก็ขอบคุณแฟนๆพิษณุโลกที่มาเชียร์ตลอดฤดูกาลนะครับ ปีหน้าเราจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับ
ก็ฝากมาเชียร์ด้วยนะครับ
ก็ เป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับพิษณุโลกวีซีครับฤดูกาลหน้าเริ่มกันใหม่
ใช่
นะครับขอบคุณมากครับ